เดี๋ยววันนี้จะพาไปล็อกห้องเรียน MEP นะครับ เนื่องจากจะเอาเกียรติบัตร ไปให้นักเรียน นะครับห้องเรียน MEP ที่เข้าร่วมการแข่งขัน เดี๋ยวเราจะเจอใครบ้างไปชมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องประชาสัมพันธ์ มีอ่างล้างมือ นี่มุมนี้มีอะไรที่ตื่นเต้น หัวหน้าประชาสัมพันธ์ หัวหน้าประชาสัมพันธ์ ยูฮู ไปแล้วไป MEP ก่อน มีอุทยานการเรียนรู้ด้วยนะครับ Learning Park เนาะ ก็จะเป็นสวนต้นไม้ เดินมา ตึกเก่าที่เราคุ้นเคยสังคมศึกษาครับ ตึกสีฟ้า เดินขึ้นไปเลย ตึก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 มีศูนย์พระมหาชนกนะครับ ตึกนี้จะเป็นสังคมเป็นห้องทะเบียน แล้วก็เป็นพัสดุ จ้าเอ๋ เดี๋ยวไป MEP ก่อน เอาเกียรติบัตรไปให้เด็กน้อยก่อน ทะลุลงมาจะมีทางลงนะครับ เป็นสนามตะกร้อ สวนกาญจนาเป็นที่พักสำหรับนักเรียน อะไรลูก มีสัตว์เลื้อยคลาน มาแล้วหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นตึกภาษาต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้อง MEP ก่อน ตึกสีชมพูมสามจะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหกห้องไคโรนะครับ นี่ มาแล้ว มาดูกิจการ MEP ป๊อกป๊อกป๊อก เอ็กซ์ คิว May I come in please?
ตอบว่า no ได้ไหม
วิดีโอดิ
วันดีๆกับการที่ปลดอกหักค่ะ ไม่ใช่เลย
ได้กี่ใบ ได้กี่ใบ
สี่ใบ
ไหนนี่กี่ใบ
ค่ะสี่ใบค่ะ
ไหนสี่ใบมีอะไรบ้าง
มีเอ่อของมอพะเยาค่ะ แล้วก็คลิปวิดีโอค่ะที่หนึ่งนะคะ ที่หนึ่งที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งเอาครูมาร้องไห้เลยเนาะ อันไหนอีก
อาสัมชัญค่ะ มีสี่โรงเรียนที่สี่ได้ที่ไปค่ะ
อ่าฮะ
อาสัมชัญสวยอันนี้ ของราชภัฏค่ะ
โอเค ได้นะ เก็บไว้ให้ดี
หอมมากค่ะ
เราจะไปดูชั้นสองต่อนะครับ ว่าหมวดภาษาต่างประเทศชั้นสองมีใครสอนอยู่บ้าง ไปเลย อาคารสีชมพูนะครับ อาคารสีชมพู
เอาล่ะหรือเพื่อน
สวัสดีครับ อันนี้เป็น ค่าพักของมอปลาย เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนค่า
ใช่ครับ
อะไร เรียนอะไรอังกฤษเหรอ
ใช่ครับเรียนอังกฤษ
อ้าวหน้าคุ้น
อาจารย์ครับ เหมือนเจอกันเมื่อกี้
ๆเรียนกับใคร มาดูกิจการ MEP อ๋อ สอนห้องไหน Teacher เบียร์ อ้าว สอนกันหมดเลยเหรอ จะเมาส์กับใครอะทีเนี้ย
อ้าวอาจารย์ อาจารย์ผิดตึกหรือเปล่าคะ อาจารย์ผิด